สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ที่ สามสิบสี่ ค่ะ วันนี้พวกเราพาน้องฮุนมาเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์คกาญจนบุรี ที่นี่มีค่าเข้าสำหรับผู้ใหญ่ สองร้อย บาท เด็ก หนึ่งร้อย บาท เด็กที่ส่วนสูงไม่ถึง เก้าสิบ เซนติเมตรเข้าฟรีค่ะ นอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีแพ็กเกจทำกิจกรรมร่วมกับสัตว์อื่นๆที่น่าสนใจให้ซื้อเพิ่มได้ด้วยนะคะ
ตรงนั้นเป็นเสือเหรอ
เช่น
ไหน
นั่งรถซาฟารีไปให้อาหารและถ่ายรูปแบบใกล้ชิดกับยีราฟ
ตรงนั้นตัวอะไร
เดินเล่นกับลูกเสือ
เสือ
ถ่ายรูปกับลูกเสือ และอีกหลากหลายกิจกรรมเลยค่ะ
ไง
อะไรอ่ะ
โอ้ยเสือดำอุ้ย เอาไปเฮ้ยไปอึอ่ะ เอ้ยอ๋อนึกว่าไปอยู่ในกระบะอึ
แอบดูอะไรไม่รู้เนี่ย
ขอเล่นห่างตัวนั้น อันนี้ตัวนี้ยังเบบีอ่ะ เด็กน้อยอ่ะ
เขาชอบเล่น
ใช่
ชอบเล่นมัน
เอาเรียกเขาดิเสือดำ
จะดำ
มาแล้วมาแล้ว เสือดำครับ น่าจะเป็นน้องน้องหุ่นนะตัวเนี้ย ว่าไหม ครับ ขอบคุณครับยังขอบคุณครับยัง
อาหารสัตว์
ซื้ออาหารสัตว์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปในโซนสวนสัตว์เปิดกันดีกว่าค่ะ
เอามาชูมือข้ามถนนไง
โซนนี้เราสามารถขับรถเข้ามาเองได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะนั่งรถบัสฟรีของทางสวนสัตว์ก็ได้ค่ะ
อ่า
อ่า
ทำไมเขาทำไมห้องเขาเล็กจังเลยอ่ะ
อ๋อเป็นที่
เป็น ห้อง ห้องทางผ่าน
น้องโฮนมีมีคนมาหาแล้วนะ
กว้างมาก
ขอหน่อยขอหน่อยอ่ะให้ผักให้หน่อยแล้ว ให้ช้อนหน่อยโอ้โหหล่อมากเลยตัวนี้
โอ้โห งำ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 
อ๋อพอแล้วนะพอแล้วนะตัวนั้นได้เยอะละพอพอพอ
พอแล้วพอแล้ว
bye bye
ไปแล้วไปแล้ว ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye <laughs> ขออีกขออีก
อ่าให้เขาอีกชิ้นหนึ่งอ่ะให้เขาอีกชิ้นหนึ่ง
ขออีกชิ้นขออีกชิ้นขออีกชิ้น ขออีกชิ้นนะอ่ะ ให้ให้หน่อยอ่ะอ่ะ โอ้ย โอเค
โอเค
พอแล
บายพอแล้วบ๊ายบาย
้ว bye bye นะ
บ๊ายบายครับ
โอ้เขาสวยมากเลยอ่ะตัวนี้ <laughs> พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วไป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 แล้ว
<laughs> โอ้
โอ้
พอละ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 
ยอร่อยเลย พอแล้วพอแล้วเอาหน้าออกเดี๋ยวหนีบคอ
เดี๋ยวมา
โอ้ยใกล้ชิดมากเลยอ่ะ
โอ้เป็นครั้งแรกนะที่น้องหุ่นแบบมาเที่ยวอย่างนี้เนาะใช่ไหม
อืม
น้องหุ่นน้องหุ่นไม่น้องหุ่นไม่เคยมาเที่ยวแบบที่เป็น เป็น ซาฟารีแบบ open แบบนี้เลย ไปแต่แบบสวนสัตว์ธรรมดา
มีควายมา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมีลูกกวางด้วยนะ
น่าเล่น
อ๋อนั่นไงมีควาย
โอ้หมีจริง
นู่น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 เกาอะไรอยู่นะเกาขาอยู่
เอาผม
โอ้ยเกาเกา
เอาอยาก
แล้วหมีเขาไม่ไม่กินกวางอ่ะ อ๋อเขาไม่กินเนื้อนี่นะลืมไป
ไม่รู้แฮะ หมีกินเนื้อไหม
ไม่กินนะหมีกินผึ้งอ่ะ
หรอ
เออสิปาร์คเลยอ่ะ
มันมันเปิดเองเลยอ่ะ
ใช่ประตู automatic ด้วย
ใช่ครับ
เอาไป โอ้ยนู่นนู่นเสืออยู่นะ
มาแล้วลูก
แบบอัตโนมัติด้วย
ใช
อ่า
่
ว้าวเสือโคร่ง
จะล่อกวางอะไรแล้วนี่
เสือโคร่งไอ้กวางตัวนั้นก็เหมือนแบบมาสิ แน่จริงก็มาสิ
นี่โอ
โอ้้
ตัวเบลเลอร์เลยลูก
ไม่ให้
ว้าว
จะไม่ให้เขาอ่ะ
ฮะให้ไม่ได้อยู่แล้ว
ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้
ให้ไม่ได้อยู่แล้วเขาเขาไม่กินแครอทหรอก ว้าว ตัวเบลเลอร์เลยมาดูกับหมามีมา
เนี่ยไปดูมามีป่ะ
เห็นไหมพักผ่อนอยู่เนี่ยพักผ่อน
อืม
น้องคุณเคยเห็นเสือใกล้ขนาดนี้ป่ะ
นี่ ไม่ได้ดูลอดผ่านกรงด้วยนะ เป็นไงบ้าง
นี่ดูแบบตามธรรมชาติเลยนะเนี่ย
เขานอนทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็มาถึงโซนของสิงโตแล้
Lion
ว
อะไรนะ Lion
Lion
มีมีเครื่องจักรทำงานอยู่
ใช่เป็นประตูอัตโนมัติ
อืม เอาตามไปครับ
อยู่
ตามไปแล้ว
โอ้ยสิงโตวิ่งไล่ขนาดนั้นด้วย
Where's the
ดูดูอะไรอะไร แหมเหมือนหมาแถวบ้านเลยนะเราอะ ทำตัวเป็นหมาแถวบ้านเลยหมาในเมืองเลยนะ แล้วดูดูเขาจุ๊บๆกันอยู่ออกเลียให้กัน เอ้ย
ทำความสะอาด แล้วก็คือดูท่านอน มันร้อนไงมันร้อน
มันจะไล่ตูด จะไล่ก้นอะไร ไฮไฮ
น้องมันนู่นนั่น นั่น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 นู่น
เออนี่นี่มาอยู่ข้างหลังรถ
นู่นนู่น ก้นเนี่ยดูก้น
หนึ่งทาง
กำลังจะไปที่โซนเสือดำแล้วก็เสือดาวนะคะ ผ่านประตูอัตโนมัติแล้ว
ตอนนี้ที่ที่อัตโนมัติอยู่ในเครื่องนี้
ใช่
ใช่แล้
ว้าว
ว ว้าว
มีประตูอัตโนมัติอีกแล้ว
โอเค ว้าว ตัวเบ้อเร่อเลย
Black Panther อยู่ตรงนี้
แล้วแล้วอูฐอยู่ไหนอ่ะ
ว้าว
อูฐ
อูฐอยู่ฝั่งนู้นค่ะ เพราะถ้าอูฐอยู่ตรงนี้นี่จะน่าจะเป็นอาหาร
อูฐ
เราไปดู Black Panther กันดีกว่า
อูฐ อูฐอยู่ตรงนู้นน่ะ
คุณเสือดำน่ะ
Wakanda forever
เอาทำไมมันไม่ปิดเองอ่ะตรงนั้นอ่ะ
เขารอเราอยู่เขา เจ้าหน้าที่เขา เราเห็นเสือดำยังลูก
เห็นบ้านอ่ะ
นู่นใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะอุ้ย
่ อืม
อุ้ย ประตูเปิดอยู่ มันบอก อุ้ย ประตูเปิดอยู่
จะวิ่งไปดีไหมนะ
เอ๊ะ จะวิ่งไปดีไหมนะ มีอูฐรอเราอยู่ มีกวางด้วย
แต่ก็เหนื่อยจังเลย ขอพักตรงนี้ก่อนดีกว่า
โอ้ยร้อน
ร้อน ใช่ไหม
ดูไหม ดูไหมคะ
เนี่ยนกไดโนเสาร์
ดูไหมคะลูก ฮะ ได้ไหมให้อาหารไหม
เราคิดว่าตัวนี้เราไม่เปิดดีกว่านะ
อ๋อ
ตัวนี้มันนกไดโนเสาร์
ให้อาหารไหม เอ๊ะ
ฉันจำนายได้ นายน่ะ
อ่ะ อย่านะ อย่านะ
เกือบฉกมือลูกฉันขาด
อย่านะ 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 นี่นี่เขามาขอแล้วลูก
นี่ อะไรกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยให้ตัวตัวน้อย
โอ้
ให้ตัวน้อยหน่อยเร็ว
ตัวน้อยนะ
ให้ตัวเบบี
อ้าว
เบบีมานี่นะ
ไอไอเปิดไม่ได้ มันเปิดไม่ได้อ้าวไป
อ่ะ เปิดเปิด
เขาไปแล้ว
เอ้า ก็โบกโบกเขาก็ให้มั้ง
เขาไปคันหลัง ฉันเห็นเขาเดินมาแล้ว ดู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  ดูดูท่า ดูท่าดูท่า ดูท่าดิดูท่าก็ดิ
อ๋อเอ็นด
โอ้ยูท่าแบบนารูโตะเดินเดินเดิน
อ๋อปิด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 
เออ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  เออทำไมท่าเขาอโนเนะจังเลยอ่ะ โอ้
ใหญ่ ว้า
ว้าว ตัวใหญ่มาก
เอ้ยให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ ให้ตัวหันน้อย อืม
ผมมองไม่เห็นอยู่ไหนเนี่ย
อืม
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยพอมาอยู่ใกล้ๆอ่ะ
อืม อ่ะ อืม เยี่ยมเยี่ยมทำไมตัวนี้น่าจะดีจัง ไม่เอาแล้วอ่ะลูกบอกไม่เอาแล้ว
ไม่ได้จับเลย
ให้เบบีตัวนั้น
อ่า
บายบาย
มาแล้วมาแล้ว นี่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 มาถ่ายแล้วมาแล้ว
โอ้ยตัวเล็ก เร็วเร็ว อ้าวเบบีน้อย
มาแล้ว เอากินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่เขาเขามากินอาหารลูก
โอ้ยด้วยยีราฟด้วยยีราฟตัวน้อยมานี่นะ
เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขาเอาไปก่อนยื่นหน้ามาหน่อยเดี๋ยวพอ เออ อ่ะ
โอ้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 
พอกันพอกันเอาไปก่อนเอาไปก่อน
โอ้
เอาไปก่อน มีการเคาะ
โกเจโกจูโกจิ
มีการเคาะเรียกเอาไป
หล่อเชียไปดิไปดูไปดูเองได้ลูกไป ปีนไปดูได้เลยไป
อืม
โอ้ยโอ้
มาดูใกล้ๆไหม
มาดูใกล้ๆไหมลูกเอาไหมไปอยู่กับป๊าป๊าตรงนี้ไหม หมอมีไม่เปิดกระจกแล้วค่ะ
ดูสิโหเขาตัวใหญ่มากเลยนะนี่ขนาดเป็นตัวเล็กตัวเล็กนะเนี่ย
เอาแก้ววาง
ดู นี่ขนาดตัวเล็กนะเนี่ยเอามากินอะไรตรงนี้
เอาไหมมาไหมมาดูไหมหมอมีไม่เปิดแล้วกระจก
เอาไปแล้วเนี่ย โอ้ยไปแล้วนะ โอ้โห
มีลูกม้าลายด้วย ล้อมหน้าล้อมหลังไปหมดละ
ไปแล้ว ยังมีกลิ่นปิดประตูอยู่แล้ว มาลายครับ
อืมตัวใหญ่มาก ตัวเหมือนตัวเล็กแต่ก็ตัวใหญ่อยู่ดี
ตาเขาดำแบบดำหมดเลยนะ
หรอ
ใช่
ครับ อ่า ก็เดินทางไปที่โซนสองกัน
ไปโอ้มีสะพานด้วย
อืม
ข้ามสะพานข้าม
สองอันเลยลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้พวกเราก็เข้ามาในโซนการแสดงโชว์ของสัตว์แล้วนะคะ
ทำไมเขาฉีกไฟอ่ะ
ข้อดีของการขับรถส่วนตัวเข้ามาเองก็คือ ลูกเราจะสามารถใช้เวลาดูสัตว์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ แต่ข้อเสียคือใช้เวลานานเกินไปจนพลาดโชว์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปเดินดูรอบๆ เพื่อรอดูการแสดงชุดสุดท้ายแล้วกันนะคะ
อืม
ทางนี้จระเข้ใกล้ๆเลย มาดูใกล้ๆไหม
ทำไม
โอ้โห
จระเข้จริง
ตัวมันเรื่อยเลย ใกล้ๆเลยตรงนี้ เขาลืมตาอยู่เนี่ยนะ
ๆใช่
ไม่เขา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 
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
เขาอยู่ในกรง
ใช่ครับ
ใช
เขาไม่ออกไม่บอกให้เขาเล่นด้วย
่ อ้าวมีบ่อให้เขาแช่น้ำด้วย
เฮ้ มันกระดับอยู่นะ
อืม
เด็ดเนี่ย
โชว์จระเข้เหรอลูก นี่ <laughs>
ไปดูนั้นกัน
น้องคุณร้อนไหมเอาแมสออกไหมคะ
ไม่ร้อน
ไป ไป ไป
โอ้ยมีกรงกระต่ายกรงอะไรด้วยนะน้องคุณ ว้าว
นี่กรงสัตว์อยู่
<laughs> ว้าวไปะ
ของแท้หรือเปล่าอ่ะ
ไปไหนก่อน ไปดูเสือกันเหรอ
ตรงนี้ค่ะ
อ้าว บาย ไป ก็ไปดูใกล้ๆได้ ว้าว โอ
ตัวเล็กอยู่เลย้นะ
เขายังตัวเล็กอยู่เลยจริง
เป็นวัยรุ่นอยู่เลย
อ่า โอ้ บ๊ายบายกันบ๊ายบาย
เสียดาย
อุ๊ยตัวอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นโซนนกแล้ว
อืมข้างหน้า เฮ้ย โอ้ยน้องนี่เขานอนอยู่ข้างบนนี้
ตัวอะไรนี่ เออไอ้นี่นี่ แรคคูนเอ๊ะ
แรคคูนเหรอ
ใช่ไหมอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ไม่มีชื่อบอกเลยด้วย
น่าจะแรคคูนนะ
แรคคูนนะ
เฮ้ยทำไมมันดูแบบน่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ยดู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 
อันนี้ตัวร้ายตัวนี้
ตัวร้ายเหรอ
แจ็คกับโรสเหรอก็มีสองตัวเหรออีกตัวนึงอยู่ไหน
ไหนอะ
นี่
นี่ไง คาปิบาร่าจริง
โอ้ โหมีแช่น้ำอยู่ตัวหนึ่งนะ
คาปิบาร่าจริง
เออมีแช่น้ำตรงนั้นตัวหนึ่ง
ตรงนี้น่าจะเข้าไปได้แน่เลยอ่ะ
เหรอ อ๋อมีทางเดินนะ
ใช่ ใช่ เหมือนว่าจะ
ต้องแอดเพิ่มหรือเปล่า
น่าจะ น่าจะต้องแบบว่า
พรีเมียม
add on
เออ ดี แอล ซี
ไปซื้อ ดี แอล ซี อ่ะ
ใส่ไหม
น้องคุณอยากให้อาหารไหมลูกให้ไหม ให้โอเค มามาเอาตังค์กันค่ะ
จอดรถข้างนอกนะนะ อ่ะมาฝากรถไว้ที่ป๊าป๊า
อ่ะปะ ขอตัวเล็ก ไปให้คาปิบาร่าไหมล่ะ ไปไหม ไปไหมคาปิบาร่าดีกว่าไหมไปไปไป ไปคาปิบาร่าเนาะ no อุ้ยนี่ลูกลูกให้ลูกไป ให้น้องตัวเล็ก มาไปนู่น ไปนู่น อ่ะน้องคุณ อ่ะน้องคุณให้ตัวเล็ก ให้ตัวเล็กนี่ อย่ามาแย่งน้อง แพะก่อกวนใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ไปไป
โอ้ไปไป
โน้สับนะ
แพะ อันนี้วนมารอบสองแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปดูช้างโชว์กัน ไปไหนคะ ตอนนี้จะไปไหนคะ
ไปช้าง
โอเค
สรุปแล้วสุดท้ายพวกเราก็ใช้เวลาไปหมดจนพลาดโชว์สุดท้ายอยู่ดีค่ะ เดี๋ยวแวะให้น้องฮุนดูช้างก่อนกลับบ้านสักหน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่บล็อกหน้าสวัสดีค่ะ
ให้อาหารไหม น้องคุณอยากให้อาหารช้างไหมครับ ให้อาหารช้างไหมลูก
จะดู
โอเคอะ
เฉยๆจะดูจะดูเฉยๆไม่ให้อาหาร
ทำไมอะ
เขาไม่อาหารแล้ว
เขามีอาหารแล้ว อ๋อ ว้าว ตัวเบลอเลย ใจดีหรือเปล่า?